สวัสดีครับ บ่าวนาอีสานหาอยู่หากินครับ ห่างหายกันไปโดนแฮงครับ สำหรับการเฮ็ดคลิป มื้อนี้เฮาก็สิมาเฮ็ดคลิปไปยิงปลาครับ เฮาสิไปยิงปลาอยู่เขื่อนนะครับมื้อนี้ นี่อาวุธของเฮาที่ใช้ก็สิเป็นหน้าไม้เฮ็ดเองครับนี่ ปืนหน้าไม้ หน้าไม้ยิงปลา หน้าไม้มินิครับ มินิ m4 ตัวนี้สิเฮ็ดจากเหล็กทั้งหมดนะครับนี่ เป็นเหล็ก ใช้เหล็กเฮ็ด ตัวปืนนี่สิเป็นเหล็ก ตัวด้ามจับนี่เป็นพลาสติกครับ ความยาวของปืนจากปลายถึงท้ายก็ 120 เซนครับ ระยะชักจากปีกฮอดหน้าไกก็ 50 เซนครับ ถิ่มปลายก็ 20 เซนครับ ปีกกว้าง 50 ครับ ใส่ยางตึง ร่องเฮาก็ใช้เป็นร่องอลูมิเนียมครับ ร่องสำเร็จ นี่ ติดเรดดอท ติดรอกครับ กะทัดรัด บ่ยาวแฮง พอดีครับ มื้อนี้เฮาก็สิออกไปหายิงปลาอยู่เขื่อนครับ บ่ฮู้ว่าเฮาสิได้โตบ่ ว่าสิไปเปิดตาปืนใหม่ครับ ปืนก็เพิ่งเฮ็ดแล้วใหม่ๆ ครับ เฮ็ดแล้วก็สิไปลองเลยว่าสิหมานบ่ ว่าสิเปิดตาปืนได้สำเร็จบ่ครับ ถ้าติดตามไปนำกันนะครับ ติดตามรับชมไปนำกัน ว่าเฮาจะได้โตบ่ครับมื้อนี้
ตอนนี้เฮาก็มาฮอดหมายแล้วครับ ทีแรกว่าจะไปเขื่อน เขื่อนเขาเจ้าก็งมบักหอย บ่มีหม่องจอบ ก็เลยมาหมายห้วยครับ เป็นหมายห้วยใหญ่ นี่ครับหม่องจอบ จักสิคือบ่คือ จักสิได้เปิดตาปืนใหม่เฮาบ่มื้อนี้ หาลุ้นเบิ่งนำกันครับ เดี๋ยวถ้าลุ้นไปนำกันครับ เฮาสิพ้อปลาบ่ โอ้ ย้ายหมายก่อนครับ หมายนี่บ่มีปลาเลย เฝ้าอยู่บักดนปลาก็บ่ขึ้น ไปย้ายหมายก่อนครับ ตัวนี้ก็เป็นหมายห้วยอีกหม่องหนึ่งครับนี่ ปลาขึ้นดีครับแถวนี้ มากับเซียนแม็กคือเก่า ปลาบ่ขึ้นเลยครับ เดี๋ยวสิลองยิงเป้าอันนี้เบิ่งครับนี่ โอ้ ลงไต่ครับเมื่อกี้เผื่อหลาย เอาใหม่ครับ ข้ามหัว ระยะส่ำนี้มีแต่ข้ามหัว เราต้องเล็งเผื่อเอาครับ เดี๋ยวเราสิลองถอดยางออกเส้นหนึ่งนะครับ ว่ามันสิพอดีบ่ เดี๋ยวเราสิมาลองยิงเบิ่งใหม่นะครับ มันจะพอดีบ่ เฉียดครับ เฉียดหน่อยหนึ่ง เอาใหม่ แต่ว่าไปตรงอยู่ครับ ยิงใหม่ครับ ถืกอยู่ครับ แต่ว่ามันบ่เสียบ ยางเส้นเดียวพอดีเลยครับ ระยะส่ำนี้ ยิงเป้าอีกครับ โดน บ่ได้ยิงปลาแล้วครับ ว่าสิมาเปิดตาปืน ก็คือสิบ่ได้เปิดดอก ได้เปิดตาขวดนี่แหละคือ ปลาก็บ่ขึ้น อึดคักปลานี่ นี่ มินิ M4 ครับ